สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนแต่พ่อก็ส่งแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย ให้นางมาเฝ้ากล้าถ้า
สำบายดีพี่น้อง
แล้วก็เฮาก็สิเอาควายเข้าห่มเนาะ เสาหลาเคยลาบ่อยู่ลงไปนาหวา
บ่เราบ่พี่น้อง
เจดำก็บ่อยู่ไปหาหลานนาง
แต่ว่าน้ำบ้านเฮาดำแซ่บๆนะ
ภายในดำเว้ย
เขาน่ะ
มึงทาแป้งเฮ้ยมึงทาแป้งหนาๆมึงนะ
ไม่ครับพี่น้องเขาเตะเด้
พรก็มีทาแล้วเนาะ
เขาเตะเขาเอาน้ำมันเด้
ดำแล้วซะบ่
ธรรมชาติเวลาเขาจูบน้ำมันเท่าลายเท่าลายเท่า
โอเลโอเลเท่าเลยเนาะ
แต่ มันบกเด้
นางไปเอาเท้าแต่เช้าพู้นนางเอาเท้ามาให้ ให้อยู่โอเล
บ่ตัวลาบแล้วล่ะได้
มันคือบ่แบ่งมากูกินเอาสุดอัน
บ่มีหอยเป็นถั่วบ่
ใส่ลาบใส่หยังนะเฮ้ย
ใส่ถั่วเด้
บ่แลกเครื่องมันน่ะกบหรือกระปู
บ่มี
บ่มันเป็นซองมีอยู่เป็นซองมีอยู่สีซองสีเหลืองๆ
<coughs>
กุซี่กุซี่แหละลงมานำอีจ่อย
แล่มาว่าหาวเอา
ห่าวบ่ห่าวแล้วไปแล่นมานำ
หาอะไรลงมานั่ง
ลูกสาวมันคือบ่มานำเฮ้ย
มันเจ็บท้อง
มันใส่ลูกเลย
ห้องแง้งแง้งซั่น
อ้าวลูกนางสิมี
โซกเซ
ลูกนางกำลังสิคลอดลูกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
สีปากกูก็มีอะสีโอ้ สีแดง
บ่ได้คุมหมดเลยนอนคำวาดนี่
ฮะ
นอนบ่ได้คุมหมดแล้วคำวาดนี่ นอนในเปนะ
เปิดกูก็นอนจนนอน5 โมง
อ้าวบ่ได้คุมเมื่อเอ้า ก็คือเมื่อว่าเขาใต้ไผ่แซ่ๆโอ้ยมันทำตะว่าเนี่ย
สัมภาษณ์นางเนาะ <laughs> นอนลืมตื่นพี่น้องเอ้ย สายแจ้ง
ไม่ว่า มันนอนแบบว่า บ่รู้สึกเลย
นอนอิ่มนอนเต็ม
นอนอิ่ม
สามคนเพิ่นสี่คนทางเองเองลุกก่อนื่
ต นมาสีหน้าสีตามันมัวเนาะแม่
การว่าอย่างเซเมื่อผู้
อ้าว ยังเซอยู่แต่ว่าแบบว่ามัน
เมื่อเขาเปิดไพ่ว่าไร
เมื่อยพี่ปั๊บเมียเปิดไพ่
โอ้
เมื่อยังบ่ได้นอนนะฮะนอนแต่พี่ แล้วนั่งเล่นโทรศัพท์
เออ ผู้
นั่งแล้ว นั่งทำทีแล้วมันมึนมันเพลีย
<laughs> เอ้ยตะเนาเอ้ยถังสมาธิพี่น้อง <laughs> เฮ้
และ
ย
ที่ไข้เนี่ยมัน
ทาแป้งเข้าไปเนี่ยให้มันขาวๆแล้วก็สีซบนะ
บ่ไหวมันกินหลายนะ
อืม นันโดนสิมีเถื่อพี่น้องเอ้ยไปกับเขาเซินดอกจังได๋ไป
แม่
นางร้อยมันมาเซินหอดเฮือน
เขาบอกเป็นน้ำเขาเซินวันเกิดเขาก็บอกคือกัน
แล้วสันทนสิกาไปกินไป
แม่
ปานนั่นเนาะกันนอกมาเซินหอดเฮือนเราก็ต้องไปนั่นล่ะ
แม่น
ทาแป้งนำเฮ้ย
ก็มื้อวันจันทร์ก็สิไปมันวันเกิดอีก
พูนนะ
เขาบอกเด้บอกแต่มื้องาน มันพอละ ไปเด้อ
เขาบอกลงหนาตั้งหลายมื้ออีกมื้อเอ้ย
แม่นแต่เขาบอกว่าบ่แน่
มีอยู่แป้งนะ แป้งพรนะ
คือบ่เห็นว่า
เอาเลย
บ่ติ
เห็นอยู่ขวดนะ เอ๊ะมันเอาลงมาปะจ๊ะเฮ้ย คือว่าแป้งเจ๊ดำลงมาซะ
ใช่ เดี๋ยวเขาเจ้าเชิญพี่นะเพราะว่า
อืม
เชิญหัวหน้าทีมงานพี่นะ
ก็เลยไป
แม่น ป๊าด มันม่วนพี่น้องรถแห่เนาะ ว่า
ม่วนโพดโพ
เมื่อเขาชวนมาว่าจะแบกมานะสิไปต่อว่าสิไปหาเสียวอนเขาชวนไปว่าเว้ย บ่มีไผไปก็เลยบ่ไปดอกว่า
ไปเอาแป้งลงมาทา หน้าตาจะว่าเป็นตาเบิ่งเนาะเว้ย โทรให้นางลงมาเบิ่งกะตะกร้าถ้าเขาสิไปเอาควายเข้าห่มเนาะบ่แบบ <coughs> สาวหละเพิ่นเมือบ้านแล้ววะเมือบ้านย่าเพิ่น เจ๊ดำนางก็ไปหาหลานนาง น้องดำก็บ่ว่างอีกเผากล้า สาวเอื้อยก็เอารถมาให้บ่าวมีแต่เช้าพู้น รถจักร กุจี้คิดฮอดอีเอี้ยงน้อยพี่น้องเอ้ยจะแม่นขากหมาก็ได้ 2-3 มื้อแล้วบ่มานั่นแหละ ย้านอัน หมากัดแล้วก็ติดปากหมาไปเลยนะ จังว่าเพิ่น สิแม่นเพิ่นไข้ไปฝากปกติมันสินอนในเรือนอยู่ในพี้ ไปอยู่หน้าเรือนนอนหน้าเรือน
อาจารย์
ทาแป้งเฮ้อ
แป้งเจ๊ดำพี่น้อง
เป็นได้ม่วนคักม่วนแหน่เบิ่งวานเฮ้ยจ้อย
โคตรม่วนเด้จนบ่ได้นอนเบิดมื้อเลย
สัตว์อย่างเดียว
โพดพี่น้องยอมเก่งพอแล้ว
เฮาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย กับอีเอื้อย
เอื้อยสองคน มาต่อมาเฮือนคุณแม่ บ่ได้นอนอีก
เก่งขนาด
โพดโพด
ลูกชายเจ๊ดำพ่อน้องแทน
ว่านางขี่อยู่ห้อง
นางม่วนจนบ่อยากมาเมื่อวานนี้พี่น้องจ๋า
แม่น
ทาสีศพเฮ้ย ก่อนลงน้ำหน้าเนี่ยกัน ใส่น้ำเกลือจังห่อเด้อ
เออ
มีแฮงไหน ทาสีศพเองนะ
แต่ว่าพี่นายตัวคัก พาว่าว่า ไปอยู่ว่าซั่น เมียเสียวอนพี่น้องเพิ่นบอกว่า บ่ได้ไปเอาเจ๊ว่า
เพิ่นก็ชวนเองคือกันให้ไปกินอยู่โรงงานเพิ่นเพราะว่า
แม่น
มาเปิดอยู่เรือนเพิ่นเรือนเจ้น่ะมีคนบ่สบายหั้นนะพี่น้องเราก็บ่รู้เนาะ
สบายเนาะ
แล้วก็รถเครื่องเสียงก็บ่รู้ว่ามีคนบ่สบาย ไม่ได้เพราะว่าซอกสองคนก็เลยย้ายบ่อนที่สามไปอยู่โรงงานน้ำเนาะเราก็เลยบ่ได้ไปตามเพิ่นดอกเราก็เลยมา
เสียวอน
แล้วก็นางจอยมานอนสลบเราก็มานอนสลบสลายกัน3-4 คน
จะไปนอนพี่น้องนอนหึงเตอกับหงก็คอแน่
ขอดแหน่อีร้อยแหน่แล้วก็อีจอยเราลุกก่อนหมู่ คิดเบิ่งนางว่านางเมื่อเขาเปิดไพ่หุ่งทีบแล้วแต่ความมันค่ำเนาะ
ข้ามไม่ได้มื้อวานต้องบ่คุมื้อเลย
อืม <coughs>
อ้าว กินตำหุงแล้วมันนอนพี่น้องคือมันนอนว่า บ่คุมื้อจะว่าตัวรับเนาะว่า
เมื่อว่าเขาเปิดไฟหุงแจ้งอยู่แถวข้างทาง
เออ
ว่าบ่ทันว่า
อะ เขาเจ้าขึ้นมา อะเขาเจ้ามาแต่ไสว่าโอ้ยมาแต่บ้านหลังสีเขียวว่ะ บัดเมื่อฮอดว่าเขาใต้ไผหุ่งสิ
<coughs> ไผถามมึงเอ้ย
แล้ว ข้างนี้ เขา
อืม
หอย
อือๆๆๆ
อ้าวเขาเจ้ามาแต่ไสมาบ้านหลังสีเขียวว่ะ
อืม
ปรินบ่เออ
โอ้
แบบ คือสวดเขา คือสวดว่าอ้าท่อค่ำไว้นะว่า
<coughs> อีจ่อยเอ้ยอีลงทีบ สาวจ่อยลงทีบพี่น้องเอ้ยคิดว่ามันทันละค่ำ
แม่น
เฮามาน่ะก็บ่าย 3แล้วเมื่อวานน่ะจ่อย
ถามบ่
เออ กินตำหุงแล้วก็เกือบ4 โมงนอนประมาณชั่วโมงกว่า อืม
มาเนาะมาสักคนบ่มาแต่สักคนบ่ได้มาเนาะ
อืมบ่มีบ่ได้มา
เพิ่นนอนเพลีย
เพิ่นนอน
เออจะพาเพิ่นนอนเพิ่นนอนแต่เฮาบ่ได้รบกวนเพิ่นดอกให้เพิ่นนอนพักผ่อน
อืม อืมมาก็มากัน3-4คนบักหลานชาย
เออ
<coughs> บักขอด <coughs>
แต่ว่าดำมาก่อน
เจดามาก่อนมาเผากาดูเบิ่งงัวแล้วเว้ย
ม่วนพี่น้องเอ้ยโพดม่วนอีหลีเลย
ก่อนสิลงดำไร่ดำนาพี่น้องจ๋า ก็จัดไปซะให้พวกนาง
แม่น
เฮาน่ะได้ไปนอนเมื่อวานเฮือนเจแหล่เฮือนอีเสี่ยว
ต่อไปนี่สิมีอีกพี่น้องเอ้ย
จะงานหยัง ให้รุ่นอีกเจ้ามึงจะไปเอาไปบอกเขาเจ้าให้เขาเจ้ารุ่นก่อน
มีแต่ท่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อวันจันทร์นะท่าลุ้นนำกัน
มื้อจันทร์เฮ้ย
แม่นมื้อวันจันทร์วันที่
เอาอีกแล้
24 เด้มื้อจันทร์บ่ขอก็สิไปอยู่
ว อืม
แต่ว่ามันสิลงไร่ลงนาพี่น้อง
อืม
คุมื้อก็น้ำมันก็แพงคุมื้อปุ๋ยก็แพงคุมื้อนี้
น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงนางว่ะ
แม่น
ค่าแรงก็วันละ160
แม่นแต่ผู้ลางคนเลยว่าเฮ็ดบ่ได้นะสิ10ให้พอบ่
สิมาจะได้กินหยังเฮ้ย
เออ นั่นแหละแต่ว่า น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง
<coughs>
น้ำดำว่าโอ๊ยบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกซั่นน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง เฮ็ดถ้าไผอยากอุดหนุนน้องดำเนาะเพื่อ อุดหนุนซีก็หลายคนว่าอุดหนุนเนาะ
ซัปพอร์ต
ซัปพอร์ตพี่น้องเราก็ว่าไปแหละเนาะแล้วแต่เพิ่นสิช่วยพี่น้องเราก็บ่เป็นหยัง
<coughs> อืมเพิ่นว่า
อ้าวควรจะ ไผปล่อยเข้ามาน่ะ
มันออกมันห้องบ่ได้ไปเด้
เออ
กล้วยซุมเฮานี่
ใครหาเก่า ไปหากับดำๆก็ว่าหยอกพี่น้องว่าหยอกกับน้องดำนั่นแหละว่าไปว่าหยอกกัน
อืมๆๆ <coughs> อืม
พอนั้นคลิปก็พากันหัวมัน
บ่หยอกว่าสิไปช่วยเขาดำนาแต่จริงทุ่งนาโนนเมืองทันไทยหูด
แม่น อืม
รอให้ฝนตกก่อนเพราะว่าจะสิไถ
ที่ว่าธงคาร์บอนก็สิไทยกันครับบ่นี่
อันนั้นบ่ได้ไถบ่ได้เฮ็ดเด้อทุ่งใต้เฮาน่ะ
แค่ป้ายได้
เออบ่ได้เฮ็ดปีนี้เราปล่อย
ว่า แล้วผลดี
เฮ็ดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยน้ำมันปุ๋ยก็แพงบัดนี้
แบบ แม่นแพงขนาด
<coughs> ก็เลยปะทุ่งใต้ ปกติสิเฮ็ดดำ3ทุ่งน่ะซุมเฮาน่ะ
นั่นแหละ <coughs>
ปะ
มึงไปเฮือนบ่รอนะอ้าวอีเผือกมันมาหยังมาเบิ่งครับว่าโอ๊ยได้ไปลูกอีเผือกซะพอมันคือกัน
อุ้ยโทษโทษโทษพี่น้องขอโทษขออภัย ตกลงแม่นอยู่สลุยเผือก
ฮะ
แม่นอยู่ลุยเผือก เฮือนบ่ร่อนน่ะ
เอ้าย่างผู้สองโตผู้งามงามคือแม่น
เออลูกมันเตียนเฮ้ย
เออเอาดามกูว่าเอ้า ไอ้เผือกมันมาหยังกูว่า มันแม่นซะลูกอีเผือกเออจำพอมคือแม่
พี่น้องช่วงนี้ก็บ่ยังสิบ่ค่อยมีงัวประมาณเกือบเที่ยงแล้วเนาะมันมาเนาะเฮ้ย
ยัง แม่นหัวลากระเทียม
ก็เลยย้าน
เรื่องบาง
ลาดงัวบ่ไหวเลยให้นางมาซอยเฮาสิไปเอาควายเข้าห่มอยู่หน้าโนนบ่ไหวก็เพราะว่าผูกเนาะเขาเจ้า บางคนเขาเจ้าก็ดำนานี่หั้นนะ
แม่
<coughs> ปกติก็สาวหล้าก็เคยลาดอกเบิ่งมื้อนี้เขาบ่อยู่ก็เลยมา อ่านเบิ่งแทนเพิ่นเนาะเบิ่งแทนน้อง
ข้ามาหูครัวลายครับ
สาวจ่อยม่วนแฮงจนหลงทางเมือมื้อวานจนเซพี่น้องเอ้ย <coughs> ย่างเมื่อวานตอนค่ำน่ะเซเด้อมึง
เอ๊ะ
<coughs>
อ่ะสละทวง อ้าอีเจ้ามันคือเซอ้าวบ่ได้เซว่ะ
หันหน้ามาให้มึงบ่เซ
อืม
<laughs>
บ่ว่ามึงว่ากินหลายเลยมื้อวานเออ
บ่ได้เซกินน้ำเก๊กฮวยหลายบ่เสี่ยว
อืม
<laughs> อ่ะยิ้มหวานยิ้มๆด้วยเฮ้ย
แต่ว่าพี่น้อย
โอเคเว้าโลด <coughs>
กินหลายอีหลีหรอโอ้ขนาดจะบ่ได้กินกระปุ้นก็กินสองจับบ่เคยอยากเข้านะกิน
น้ำเก๊กฮวย น้ำกินแต่น้ำเก๊กฮวยเนาะ
อืม สละมาทวงเอาจอยเซ่ซั่นไอ้เอื้อมาซั่น
เอ้า
เอา
<coughs> มันคือมาไวซะลอย
ในเซ่ว่าซั่นน่ะ ลายมึงเฮ็ดสิลัดเท้านั่นถ้วยนะ ลัดเท้านั่นถ้วยนั่นมันทงยางนั่น ลัดเท้าเออ
สาวเอ้ยมันจูงควายลงมาเนาะ
มือซอยกันพี่น้อง
ได้ถ้วยยังลอย
น้องเอ้ยเผากล้ากันนะ
ฮะ
เออลัดเท้าเออเท้าเท้าเช้านี่
ได้ถ้วยยังลงมานะ ลาบเท้าบ่ เออโอเคโอเคเดี๋ยวสิเอาควายเข้าห่มกันเด้อพี่น้องจ้ามาฮอดเฮาก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย สองสาว สองสาวดาวกระจายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเทนแล้วก็อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคน
พี่น้อง ไปพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว